หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
ค่ะผู้ฟังคะในช่วงนี้เนี่ยนะคะเรามีสายรองศาสตราจารย์นายแพทย์พงศ์ศักดิ์ ยุตนันท์รองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
เรียนถามเกี่ยวกับคำที่เขาเรียกว่า OVERTRAIN ใช่ไหมคะ
แต่ว่า overtrain ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับครับก็ก็จริงๆแล้วในสังคมไทยตอนนี้คนก็นิยมออกกำลังกายกันมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งวิ่งทั้งปั่นจักรยานทั้ง ถึงไตรแอธลอนหรืออะไรต่างๆมากมายคราวนี้ในสังคมที่ต้องการออกกำลังกายเยอะๆก็เพื่อหวังผลเช่นให้ร่างกายแข็งแรงแล้วต้องการหวังผลเพื่อจะให้มีการเล่นกีฬาที่ดีขึ้นเนี่ยแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราออกไปเยอะๆแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ได้ดังที่เราต้องการ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็พยายามเต็มที่แล้วหรือว่าพยายามอย่างมากแล้วปรากฏว่าสิ่งที่กลับมากลายเป็น
หักโหม อืม
performance ตกลงแล้วก็รวมทั้งอาจจะมีความเครียดเพิ่มขึ้น
อ่า ความเครียดค่ะ
แล้วก็ร่างกายแย่ลงอันนี้มันคืออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเราเราอาจจะเรียกการออกกำลังกายที่ฝึกมากๆฝึกหนักๆเนี่ยนะครับโดยที่การพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแล้วอันนั้นเราจะเรียกมันว่า
ค่ะ
overtraining นะฮะ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเขาบอกว่ามันมีสูตรว่าในการ training เนี่ยมันก็คือการฝึกบวกกับการที่จะมีช่วงที่ได้พักผ่อนหรือช่วงที่ร่างกายเราเนี่ยปรับตัวเพื่อให้มีมีผลของการฝึกอันนั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเราฝึกแล้วเราไม่มีโอกาสให้ร่างกายได้ปรับตัวกับการฝึกเนี่ยมันก็ไม่ได้รับผลของการฝึกอันนั้นครับ
ค่ะ แล้วจริงๆเนี่ยมันมันควรจะเป็นยังไงหรือว่าคือหลายๆท่านคืออยากจะสุขภาพดีนะบางคนนะคะหรือบางท่านก็อาจจะสร้างกล้ามเนื้อหรือว่ามีหุ่นที่ดีแบบเนี้ยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าจะต้องเป็นการออกกำลังนะเหมือนแบบกับนักกีฬาเอ่อทำไมทำไมกรณีแบบเนี้ยมันถึงกลายเป็นผลไม่ดีมากกว่าผลดี
เราเรียกมัน ครับ ครับ ความจริงแล้วการฝึกเพื่อจะให้เรียกว่าร่างกายแข็งแรงหรือว่าดูดีหรือว่าอื่นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มักจะไม่ค่อยเกิด overtraining นะฮะ
ค่ะ
overtraining มักพบในนักกีฬาที่ต้องการฝึกเพื่อการแข่งขัน
อ๋อ
ฝึกเพื่อที่จะให้มี performance หรือว่าการเล่นกีฬาได้อย่างเก่งมากๆหรือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะตอนนี้คนเหล่านี้จะฝึกวันหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับจะไม่เหมือนกับคนที่ว่าต้องการที่จะหุ่นดีอาจจะออกกำลังกาย
ค่ะ อ่า
burn กี่แคลอรี่ก็ว่าไปนะครับแต่ว่าในกลุ่มที่ต้องการฝึกเพื่อให้ให้
ค่ะ
performance ดีเป็นนักวิ่งก็วิ่งเพื่อจนเรียกว่ามากๆตอนนี้การฝึกฮะเยอะเกินครับอันนี้พอพอฝึกเยอะๆเกินเนี่ยเราก็เช่นตั้งเป้าว่าทำไมเรายังกระโดดไม่ได้สูงเท่านี้เราก็ฝึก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 แต่ปรากฏว่าพอถึงฝึกไปฝึกไปเนี่ยปรากฏว่าโดดได้แย่ลงแล้วก็มีความอ่อนล้ามากขึ้น
อืมอืม เยอะเกิน ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ
แถมแถมมีความเครียดเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือฝึกเพื่อ
อืม
performance มากกว่าไม่ใช่ฝึกเพื่อจะจะทำให้ร่างกายสวยงามหรืออะไรกันนะฮะแต่ว่าบางคนเหมือนกันครับเช่นเช่นสุภาพสตรีเนี่ยที่บอกว่าต้องการที่จะ
อ๋อ ค่ะ
เรียกว่าผอมซะจน
อ่า
มากๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ฝึกแล้วก็วิ่งซะจนเรียกว่าทุกอันต้องมี activity ตลอดเวลา
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันก็เป็น overtraining ในของผู้หญิงก็ทำให้เกิดปัญหาเช่นเช่นหมดประจำเดือนไปเลยเช่นแม้แต่ผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับเช่นวัยสามสิบปีเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ว่าวิ่ง
ค่ะ
วิ่งมากๆวิ่งมาหลายชั่วโมงแล้วก็ concern เรื่องจะต้องต้องออกกำลังกายต้อง burn ตลอดเวลาเนี่ย
อ่า
ก็อาจจะเกิดภาวะที่เป็นเขาเรียก exercise induced amenorrhea ก็คือว่าการออกกำลังกายนั้นเนี่ยทำให้ร่างกาย
ค่ะ
ปรับตัวไปในเชิงที่ที่ ทำให้ ระบบฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเปลี่ยนแปลงไป
กลายเป็นเชิงลบอ่า
ฮะแล้วก็ทำให้ เวสเสียกล้ามเนื้อไปเสียไขมันในร่างกายไปแล้วก็บางครั้งหมดประจำเดือนไปเลยแล้วก็กระดูกจะพรุนอย่างมากอันนั้นก็เรียกว่า
ค่ะ โอ้
exercise induced amenorrhea ก็เป็นส่วนหนึ่งคล้ายๆส่วนหนึ่งของ overtraining นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า overtraining เนี่ยเช่นเราต้องการฝึกเป็นนักฟุตบอลแล้วเราก็
นักกีฬาอ่า
เตะมากกระโดดมากเตะมากกระโดดมากกลางคืนก็ก็พยายามจะฝึกอีกมีเวลาพักผ่อนน้อย
ค่ะ
ทานอาหารไม่เพียงพอความจริงแล้วเรื่องของอาหารกับการพักผ่อนเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับในคนที่ต้องการฝึกแล้วก็ต้องมีระยะเวลาที่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
แล้วก็ทานอาหารที่มีคุณประโยชน์เช่นถ้าเราต้องการฝึกเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็ต้องมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีไขมันที่เพียงพอมีเกลือแร่ที่เหมาะสมมีน้ำที่พอเพียงถ้าถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ก็อย่าเพิ่งไปเล็งผลเลิศว่าเเราจะสามารถจะฝึกให้มันดีได้ในค่ำคืนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆฝึกแล้วก็พักผ่อนทานอาหารที่เพียงพอ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกพักผ่อนทานอาหารที่เพียงพอแล้วก็พัฒนาเทคนิคต่างๆเนี่ยเราก็จะได้ผลในการฝึกนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไม่ได้เราจะต้องกระโดดวันนี้แสนรอบหรือว่าหมื่นรอบเพื่อจะให้ได้สิ่งที่เราปรารถนาโดยที่ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ทานอาหารที่เพียงพอเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะเริ่มจากการที่รู้สึกว่าพอฝึกฝึกไปแล้วเนี่ยที่เคยกระโดดได้สูงเท่านี้มันเริ่มลดน้อยลงก็เรียก performance เริ่มตกนะครับตอนนี้พอ performance เริ่มตกเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเช่นระบบฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเหงื่อออกมากผิดปกติหัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นระยะที่ระบบประสาทสั่งการทำงานเรียกว่า sympathetic phase ก็เรียกอย่างนั้นหมายถึงว่าระบบประสาทสั่งงานชนิดที่กระตุ้นให้ร่างกายทำงานเนี่ยมันทำงานเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับพอพอเป็นอย่างนั้นพอผ่านไปอีกสักเริ่มมี depression เริ่มมีความซึมเศร้า
ค่ะ
เริ่มมีความร่างกายเริ่มห่อเหี่ยวกล้ามเนื้อเริ่มเริ่มบางลงเริ่มแย่ลงอันนี้ก็เป็นระยะที่เรียกว่าเป็น parasympathetic phase ก็หมายถึงว่าเป็นเฟสที่ที่มีความซึมเศร้าเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดผลเสียตามมานะครับ
เริ่มซึมเศร้าค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีสามระยะของ overtraining
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อว่าเรา เราฝึกแล้วปรากฏว่ามี overtraining เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับหมายถึงว่า
ค่ะ
รู้สึกว่าเออเอ๊ะร่างกายผิดปกตินะ
อืม
แล้วก็เริ่มมี มีเอ่อกล้ามเนื้อเริ่มแย่ลง performance เริ่มตกลง
ค่ะ
หัวใจเต้นเร็วผิดปกตินะครับมีเหงื่อออกมากผิดปกติและในที่สุดแล้วรู้สึกว่าซึมเศร้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายไม่เบิกบานก็แสดงว่าเราไม่ได้ผลของการฝึกอันนั้นก็ก็อยู่ในกลุ่ม overtraining เราต้องหยุดทันทีเลย
ต้องหยุดต้องหรือต้องปรับลดลง
อ่า เราต้องปรับเขาบอกว่าต้องลดการออกกำลังกายลงอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เหรอคะ
นะครับเคยเคยออกกำลังกายห้าชั่วโมงอาจจะต้องลดเหลือสองชั่วโมงเลยเหลือสองชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ
หก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ลดทั้ง intensity คือความแรง
อ่าความแรง
ลดทั้ง duration ก็คือระยะเวลาฮะ
ความถี่ ค่ะ
ในการออกกำลังกายแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มระยะเวลาพักผ่อนให้เพียงพอขึ้นแล้วก็
ค่ะ
รับรับประทานอาหารทานอาหารที่มีโปรตีนเพิ่มขึ้นคาร์โบไฮเดรตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อจะทำให้มันมีผลของการออกกำลังกายที่ดีขึ้นอันนั้นก็ก็จะได้ผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ฟัง
เพราะฉะนั้นก็
เป็นประโยชน์กับ
overtraining เกิดขึ้นได้ครับ
ชาวบ้านจริงๆพูดถึงว่าอย่างถ้าเป็นกลุ่มนักกีฬาส่วนใหญ่เขาก็จะมีคนดูแลหรือว่ามี การควบคุมการฝึกซ้อมอยู่ด้วยก็อาจจะเห็น หรือว่า รู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ชาวบ้านถ้าเกิดว่าได้รับฟังนี่ก็จะได้เตือนตัวเองเพื่ออะไรที่มันมากเกินไปก็อาจจะเกิดเป็นผลเสียได้ดิฉันว่านะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
แบบทางพระอาจารย์ว่าเดินสายสายกลาง
ครับอะไรที่พอเหมาะ ครับสายกลางดีที่สุดครับก็ก็ออกกำลังกายให้พอเหมาะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเรียกว่าสามารถที่จะคงการฝึกอันนั้นเอาไว้ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะได้มีชีวิตมีความสุขกับการออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถึงแม้ที่เป็นนักกีฬาที่หวังผลในการที่จะต้องมี performance ดีๆเนี่ยถ้าเราฝึกดีๆมีโค้ชที่ดูแลเราเป็นอย่างดีแล้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เราก็จะได้ผลเต็มที่เลยล่ะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ครับผมยินดีมากครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก